ดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Project Zomboid ครับ อี พี สามสิบแปด ครับ จาก อี พี ที่เราได้โดนกัดที่ลำคอมานะ รอดชีวิตมาได้ครับ ติดเชื้ออย่างแน่นอนครับทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะ วัคซีนเรามีมาแล้ว ตอนนี้เราก็ทำการรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะครับ เรื่องการเดินทางก็คงต้องเลื่อนออกไปก่อน นี้ตัวละครมีอาการเบื่อครับ ผ้าพันแผลสกปรกครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนิดนึง ปึ๊บ ถูกกัดธรรมดาครับ อืม ถือว่าเรารีเจนแล้วก็ อันนี้ได้ดีอยู่นะครับ รักษาแผล ยิ่งการปฐมพยาบาลเยอะเท่าไหร่นะครับ เรายิ่ง รีเจนดีเท่านั้นครับ แล้วก็การรักษาแผลหรือพันแผลก็จะดีขึ้นด้วยครับ แล้วก็พันแผลอยู่ได้นานขึ้นด้วยครับ โอเค ก่อนจะไปเริ่ม <laughs> จะบอกว่าก่อนจะไปเริ่มลุยกัน วันนี้ก็คงคลิปนี้คงไม่ได้ลุยครับ คงรักษาตัวอยู่ที่บ้านแล้วก็จัดของนิดหน่อยครับ เตรียมความพร้อมให้มันพร้อมเข้าไปยิ่งกว่านี้ครับ ก่อนจะไปเริ่มจัดของกันนั้น <laughs> ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการรักษาแผลอยู่ที่บ้านนะครับ ไป จัดของกันครับ <laughs> เอ่อ อาการปวด ปวดมาไม่หยุด ไม่หยุดไม่หย่อน ว่างๆก็จะลองสร้างอะไรเล่นๆดูครับ อืม ตอนนี้แผลเราขึ้นแค่ว่าถูกกัดแล้วนะครับ ปรับจากแผลที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เลือดไหลติดเชื้อ แล้วก็ถูกกัดนะ ตอนนี้เหลือแค่คำว่าถูกกัดอย่างเดียวแล้ว เร่งสปีดนิดนึงครับ ปึ๊บ ได้อะไรมาเอ้ย ทำอะไรได้ เติมน้ำ ถ้าเติมน้ำใส่อันนี้ได้ เติมใส่ไปทำอะไร เดี๋ยวลองไปเล่นข้างนอกดูครับ กินยา ทำอะไรได้เอ่ย เครื่องกัน โอ้ เราทักษะการตัดเย็บเต็มนี่ดีจริงๆทำอะไรได้คะเนี่ย เติมแก๊สเหรอ ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าไอ้อันนี้ทำอะไรได้ ถังแก๊สอยู่นี่เออดูถังแก๊สตรงนี้สิ มันก็ยังไม่ได้ใช้ไง เดี๋ยวลองเติมแก๊สดูดิ ถังแก๊สนี้เราเอามาเติมแก๊สกับในหัวเชื่อมแล้วนะ ปึ๊บถังแก๊สก็จะลดมานิดนึง อ่ะเดี๋ยวพอถังแก๊สลดเสร็จปุ๊บ ดูเลยว่าเราจะเติมแก๊สจากอันนี้ได้ไหม ก็ไม่ได้แต่ก่อนมันเคยได้นะถ้าเป็นแบบเนี้ย หรือว่าต้องออกมาตรงนี้ เทลงพื้น เทลงน้ำมันทำไม่ได้ครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรได้ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ เป็นแผลผมก็ไม่วายที่จะให้ตัวละครออกกำลังกายนะ <laughs> ไม่เข้าใจว่าแต่ก่อนผมเคยทำได้อยู่นะ อืมไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่เป็นไรค่อยว่ากัน ตอนนี้เลือดเราลดเรื่อยๆจากอาการติดเชื้อซอมบี้นะครับ เข็มนี้อีกหนึ่งเข็ม โอเค เดี๋ยวจะออกไปเคลียร์ซอมบี้ข้างหน้ากันหน่อย ผ้าแผลฆ่าเชื้อยาแก้ปวดพร้อมลุยการปวดมาเต็มครับทุกคน <laughs> ปวดจากแผลไม่พอยังไปฝืนออกกำลังกายต่ออีกนะ แล้วก็ หัวใจสั่นแบบนี้แสดงว่า ใกล้จะเป็นซอมบี้แล้วครับ ตอนนี้นะครับฉีดวัคซีนเข้าไป สาม สอง หนึ่งฉีดฉีดวัคซีนไป กิ๊ก โอเค หายจากการ เป็นซอมบี้ แล้วเราก็ไปล่าซอมบี้กัน ไม่รู้ว่าการนี้จะหายไหมจากการที่เรา ไปตีซอมบี้นะ ซอมบี้หน้าเมืองเยอะมากครับ ซึมเศร้าดีขึ้นครับ อืม เคลียร์ซอมบี้กันนะครับ สังเกตได้ว่าซอมบี้จากเขาเรียกว่า ในพื้นที่โล่งอ่ะสู้ง่ายมากครับ ส่วนในบ้านเนี่ยที่เป็นซอมบี้ที่น่ากลัวมากครับ มาจากริเวอร์ไซด์เหรอ ผู้คนเหล่านี้ สัตว์เลย ไม่อยากจะสู้ตรงนี้เท่าไหร่นะฮะ มันลายตาซอมบี้ศพซอมบี้อะฮะ สิ่งที่มันไม่ยอมหายไป หมดทุก อี พี สู้กลางสายฝนในเมืองมาโดครับ นึกถึงวันวานเลยครับ อารมณ์เหมือน ประมาณ อี พี แรกๆเลยครับที่มา แต่ อี พี แรกๆผมมีแผนในการใช้ระเบิดไฟนะครับในการเคลียร์ซอมบี้ช่วงเฟสแรกนะ ปั๊มน้ำมันเราก็ ลืมปิดเครื่องปั่นไฟหรือเปล่านะ เลยทำให้พวกเขามารวมกันตรงนี้ ไม่มั่นใจเหมือนกัน ดูพลุกพล่านไปหมดเลยครับ ดีนะอาวุธเราวันฮิตวันคิวครับ ผ้าพันแผลแล้วก็ยังสภาพดีครับ ก็มาเช็คดูว่าเราปิดเครื่องปั่นไฟหรือเปล่า เคลียร์ซอมบี้กันก่อนครับ ไม่เป็นไรเราสามารถเราเป็นช่างเชื่อมเราตีคันตนะเล่นเองทำเองได้ครับ ก็ เนี่ยปิดไปแล้วนะครับ ไม่เกี่ยว แม้เราจะเจ็บเราก็ยังเคลียร์ซอมบี้กันนะครับ เพื่อการย้ายเมืองที่รวดเร็วของเรา <laughs> แต่ความจริงก็ไม่ได้ไม่ได้ย้ายอะไรหรอกครับ ไม่ได้คิดที่อยากจะอยากย้ายอะไรขนาดนั้นครับ แต่คืออัดคลิปไง เมืองมาโดฟาร์มแล้วฟาร์มอีกฟาร์มจนหมดแล้วครับ เราจริงตอนนี้ผมสามารถกักตัวอยู่ในบ้านได้เป็นแบบ สี่ห้า เดือนเผาเวลาว่าแบบโอ้เล่นเกม Project Zomboid เอาชีวิตรอดมา สี่ห้า เดือนครับ โดยที่แบบตุนอาหารทั้ง map ไว้คนเดียวอะไรเงี้ย มันก็ดู easy เกินไปใช่ไหมล่ะครับทุกคน เราก็ต้องมีคอนเทนต์นิดนึง คอนเทนต์ย้ายเมืองก็ยังไม่ได้ย้ายสักที แล้วเราก็ ตรงนี้น่าจะต้องลบออกแล้ว เดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันต่อ โอ้โอดูแปลกๆไหม ทุกคนว่าการบีบแตรครั้งนี้ของผม ถอยก็ยังไม่สายเนี่ยฮะ เอ้ยอยากจะฟาดเนี่ย แปลกๆนะครับทุกคน เอาความมั่นใจนี้มาจากไหนครับเนี่ย อึ๊บ ระวังหลังด้วยครับ โฟกัสครับ อืม พอโฟกัสเท่านั้นแหละ พลาดเลย เขาก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ ดีที่เขาทยอยมา ยังเขายังเสียงฝนช่วยทำให้เขาเดินมั่ว มั่วมากขึ้นนะ แล้วก็ย่องย่องไป ตัวไหนเห็นเราเราก็เคลียร์ครับ เขาเรียกพวกนะไอตัวเมื่อกี้นี้นี่ ไอตัวพวกโคเมื่อกี้เขาเรียกพวกนะคอคอคอ บีบแต่อีกทีครับ อืมรอบนี้ดูเน้นแน่นแน่นกว่าเดิมนะ เดี๋ยวหลังเข้าเดียวครับทุกคนสู้แบบนี้ ครับ อืม อืม วืดครับ <laughs> เมาส์ไม่หัน อุ้ยโหหลังเข้าจริงๆด้วย สี่แยก ร้อยศพ ผมว่าเกิน สี่แยกมอโดร้อยศพตรงปั๊มน้ำมันไดโนเสาร์ <laughs> ชื่อคลิปเลยครับ สี่แยกมอโดร้อยศพตรงปั๊มน้ำมันไดโนเสาร์ มันทำไมมันแห่มาแปลกๆอ่ะ แปลกๆครับ ปริมาณขนาดนี้น่าจะใช้ปืนน่าจะดีกว่าเนี่ย มีอาการง่วงแล้วด้วย โอ้ ฝืนสังขารตัวเองมากๆ ไปก่อนดีกว่าครับ โอ้ซอมบี้ไว้ก่อนเลย ตอนนี้ซอมบี้ยึดรถเราไปแล้วครับ จุกครับจุก สเต็ปจุกเราต้องมา โอ้ ไม่ใช่จุกแบบนี้ดิ มีอาการเหนื่อย โอ้เขาจะแห่ตามมาหรือเปล่านั่นแหละ ผ่านไปอีกหนึ่งคืนครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ครับ ลงไปกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้การเอาชีวิตรอดในเมืองมอลโดที่ซอมบี้มาจากไหนไม่รู้นะฮะ ตอนแรกว่าจะย้ายเมืองครับ ตื่นมาตีสองครับ เพราะอาการปวดหรืออะไรสักอย่างไม่รู้เลย เป็นเวลาที่ไม่ดีเท่าไหร่ครับ เช้าตรู่ เช้าตรู่อาการปวดซอมบี้ หลบหลังเสา หลบหลังเสา ก่อนที่เราจะล่าถอยไปเมื่อกี้เรามีเหมือนเห็นซอมบี้ที่ใส่ชุดทหารอยู่ตัวหนึ่งนะ แถวๆนี้นะ ก่อนที่เราจะแบบทั้งง่วงและหิว เราเข้ามาในร้านด้วยเหรอ ธัญพืชของดีครับ โอ้โอ้โอ้ นี่นะตัวนี้ครับ ทหารหญิงหรือทหารชาย ทหารชายครับ ความแรงปานกลางครับ ชุด อืม ชุดเท่นะฮะ กระเป๋า กระเป๋าจุน้อยครับ แต่ลดภาระน้ำหนักได้ดีครับ ไม่เอา ตรวจสอบ อืม ใส่ได้ไหม ถ้าใส่เราไป มันจะแทนอะไร อ๋อ แทนเสื้อคลุมหนัง เดี๋ยวดูว่าเราใส่เสื้อคลุมหนังแล้วมันจะ มีอะไรลด ลดหรือน้อยลง อืม เสื้อคลุมหนังก็ดีกว่าครับ อันนี้ยังไม่ได้เย็บนะ อ่ะ กินยาแล้วลุยต่อครับ มุมนี้ไม่ค่อยถนัดครับ เราไม่เห็นตำแหน่งของ ตัวเราหรืออาวุธเราเท่าไหร่ แต่ก็ต้องเล่นครับ เพราะว่าเราการที่เราเคลียร์ ถอยไปทางแนวป่านี่ไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ มามามา ตีห้า อากาศแจ่มใส เติมน้ำมันสักหน่อย ไม่รู้จะมีซอมบี้ได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟหรือเปล่า เติมน้ำมันอยู่โดนจกหลังนะ เรียบร้อย อย่าเล่นสปีดเด็ดขาดเลยนะครับ ผ้าพันแผลก็ไม่สกปรกแล้วอาการปวดก็ดูเบาบางลงไปครับ แผลดีขึ้นครับ นอน ปึ๊บ ไป เออ อย่าขับในป่า ตอนนี้ต้นไม้เริ่มขึ้นเยอะครับ ต้องเตือนสติตัวเองนิดนึง อย่าขับแนวป่า เดี๋ยวเราจะชนต้องมาซ่อมโดยใช้เหตุครับ เปิดไฟหน่อยเดี๋ยวคนดูไม่เห็น ปวด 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 โอ้ยดาบ ดาบปิ๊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 บ ดาบกระพริบปิ๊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 บ ความน้ำมันเรา มาเลยครับ บีบแต่เรียกอีกแล้ว โอ้ซอมบี้วัคซีนครับมาเติม มาเติมวัคซีนให้ผมหน่อยสิครับ เราถอยมาแบบมุมนี้ดีกว่า อย่างน้อยปั๊มก็น่าจะเคลียร์กว่าข้างหลังตรงโซนนี้ครับ ก็เอารถเป็นที่กันบังครับ อุ้ย เอารถเป็นที่กันบัง เหลือรถเป็นที่บังสายตา <laughs> อันนี้คือที่เขาเดินเนี่ย บางทีเขาอาจจะมาตามเสียงที่เราบีบแตรแหละครับ แต่ทีนี้มีซอมบี้อยู่สักจุดหนึ่ง แอบเคาะประตูบ้านครับ เขาก็เลยเปลี่ยนจุดดึงดึงความสนใจไปครับ มีใครเล่นเกม Project Zomboid แล้วเคลียร์ซอมบี้ได้แบบเป็นหมื่นบ้างไหมครับ โดยที่แบบว่าไม่ได้แบบว่า ตีสเปซตีกระจายอะไรครับ มีไหมใครมีก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ตีซอมบี้หนึ่งหมื่นตัว อยากรู้ว่าเอาชีวิตรอดมากี่เดือนครับ เป็นปีหรือเปล่า มีขัน นกร้องจิบจิบตอนเช้าซอมบี้วัคซีนมาลุ้นกันครับ จะมีไหม ปึ๊บ อัตรา drop ไม่มีครับ ไม่มีวัคซีนนะตัวนี้ ยังไม่เคยใช้โกงบดยา บดยาได้เลยนะ พกไว้เฉยๆไม่รู้ทำอะไร มีผ้าแผลสกปรกครับ แผลถูกกัดนี่จะหายช้าหน่อยนะฮะ โอเค ไม่โอเคเท่าไหร่หรอกนา สี่แยกเมาโดร้อยศพ พันศพ บุกวืดเลย ตกใจเสียง ยี่เสียงมันอยู่ข้างหูเลย เพลียเพลียสะใจดีเหลือเกิน ว่าจะกินข้าวก่อน พูดเพลินบีบแต่ตั้งงั้น นี่เวลาเก้าโมง โอ้สองวัคซีนมาอีกตัวครับ น่าจะ drop นะ น่าจะ drop นะ โอกาสสามสิบเจ็ดสิบนะ โอกาสที่ผมผมตั้งไว้คือ โอกาส drop สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เออ โฟกัส โฟกัสครับ อาจจะมีเงียบไปบ้างนะ ใจบอกปากบอกโฟกัส ก็ยังไม่วายกลับมาดูวัคซีนนะ ไม่มีอะไรเลยครับ ว่างเปล่า ก็ต้องสู้ต่อไปก่อนครับ ยังไม่รู้ว่าเราจะติดเชื้อแล้วเหรอ ติดเชื้ออีกรอบนึงเหรอ อุ้ยดาบแตกแล้วครับ ต่อไปก็เป็นมีด critical คุไนครับ วันที่วันคิวเหมือนเดิมนะพ่อหนุ่ม ดาบแตกลังกลิ้งซ่อมไม่ได้ครับ ทิ้งได้อย่างเดียว เอาไว้อะไรไว้ตรงนี้นะครับ มาโดจิมันจิของเราได้จากเราไปแล้ว ว้าวว้าวลายตาดีเหลือเกิน วันนี้เป็นเวลาเที่ยงครับ สู้ซอมบี้ตั้งแต่ตีสองมาถึงตอนเที่ยงตอนนี้บอกเลยว่าโหดร้ายทารุณมาก อาวุธนี้ไม่ดีเท่าไหร่ damage ที่ร้อย ร้อยสี่สิบถึงร้อยหกสิบปลายๆ ใครใช้โก่งบดยาเป็นบ้างครับ ยังไม่เคยใช้เลยนะ เล่น Zomboid มาจะห้าร้อยชั่วโมงแล้ว ไม่ใช่จะห้าร้อยจะหกร้อยชั่วโมงแล้ว จะกลับกันไปในจุดที่เขามานะ เมื่อกี้เราบีบแต่ตรงตรงแยกนี้นะ อุ้ย อาวุธของดี หอกสตาโลหะ หอกสตาโลหะ หอกเลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ขออนุญาตลองอาวุธใหม่ได้ไหม ใส่ข้างหลังเลย หอกอย่างเท่อะ ความแรงเบาครับ สภาพดี ยืนนิ่งๆแล้วแทง แทง โอ้โห โอ้โห ถ้าเยอะๆนี่ไม่ไหวนะ ได้เท่นะ ซอมบี้ก็น่าจะเคลียร์แล้วนะ ตรงโบสถ์เมื่อกี้ไม่มี ซอมบี้แล้ว เราก็จะฟาร์มบ้านหลังนี้ สามหลังนี้ อุ้ย ซอมบี้หญิงชาย แค่ภาพโป๊เปลือยอยู่ในบ้านเดียวกัน แย่แล้ว หอกเรากากมาก อืม เออ โอ้ โอ้อยู่ในห้องน้ำหรืออยู่ในห้องครัว ฮะ ถามแค่นั้นแหละอ๋ออยู่ในห้องนอน ไม่แย่ ก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขาแล้วครับ วาระสุดท้ายจะมาถึงแล้ว โอ้โหนี่ไง นี่ไงอ่านสักหน่อย โอ้โหของดี ช่วยลดความอยากบุหรี่ไปได้ แต่ไปอยากอย่างอื่นแทนสิครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาประมาณนี้ก่อนครับจะมานอนในบ้านหลังนี้เดี๋ยวคลิปต่อไป ก็คงจะสำรวจ เมืองมาโดให้ดูครับขับรถวนบีบแตรเล่นดู ว่าซอมบี้เป็นยังไง วนสักรอบสองรอบรอบสองรอบน่าจะหมดคลิปนะ แต่ก็คงจะต้อง คิดว่าคงจะ ดีทำได้ดีประมาณหนึ่งแล้วนะครับ แผลเราก็ ยังไม่หายนะ ตอนนี้มีอาการปวดครับ ก่อนจะไปอัปเดตตัวละครนิดนึงครับ Number one ครับเป็นทหารผ่านศึกครับน้ำหนักกำลังลงครับฆ่าซอมบี้มาแล้ว สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ตัวเอาชีวิตรอดมาแล้ว สองเดือนสิบสองวันครับ ทักษะครับความฟิตระดับห้าพละกำลังระดับห้าขวานห้า ทื่อยาวระดับหก ทื่อสั้นสอง คมยาวระดับเก้าครับเยอะมากเลย หอกระดับหนึ่งครับ ดูแลรักษาอาวุธระดับหก ช่างไม้ระดับแปด การทำอาหารระดับหก เพาะปลูกระดับสามปฐมพยาบาลระดับห้า งานไฟฟ้าระดับสี่ครับ งานเชื่อมเหล็กระดับเจ็ด ช่างยนต์ระดับเจ็ดตัดเย็บระดับสิบครับ การวิ่งระดับแปด เดินเสียงเบาระดับเก้าปราดเปรียวระดับห้าครับ ลอบเร้นระดับเก้าครับ เดินเสียง ลอบเร้นนี่คือซอมบี้มองไม่เห็นเนาะ เล็งและบรรจุกระสุนระดับห้าทั้งคู่ครับ โอเค คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ หากเพื่อนๆชอบใจฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ โชคดีครับที่รักซอมบอยเหมือนกัน